โอ้ โหโว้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 ไอรอนแมนเอ้ยมานี่หน่อยเร็วว้าวเปิดหน้าหน่อยไอรอนแมนเปิดหน้าหน่อยเย้ พี่เป็ดก็มี ว้าวหมูก็มา นี่ทำอะไรกันเนี่ยมาเต้นรำวงกันเหรอ โอ้ my god เจ้าดัก เป็ดน้อยก็มี กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง เฮ้ยเจ้าช้างโอ้นี่มีช้างตั้ง3ตัว elephant โว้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  เฮ้ โว้โว้ดูนู่นสิ นี่เจ้า elephant วายช้าง3ตัว นี่แมมมอธที่ใหญ่โอ้โหแมมมอธตัวใหญ่เอา ลองดูที่3ตัวนี้ เดินเข้าหากันใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ยาโฮเต้นกันใหญ่เลย ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวเดินหันหน้าเข้าหากัน3ตัว ดุงดุงดุงเอ้ยงัดกันแล้วครับงัดกันแล้ว เอาเลยเอ้ยเอ้ยใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ดูซิว่าใครจะโอ้โห ไก่ด้วยกันเดี๋ยวไอรอนแมนปล่อยไฟใส่เลยนะ เอ้ย จะลุมไอรอนแมนแล้วไอรอนแมนถอยหนีแล้วนู่นน่ะ โอ้กลายเป็นเดินคู่กันไปแล้ว เอ้ย นี่ เฮ้ยนี่คิงคองทำอะไรกันเนี่ย ดูเจ้าคิงคองสิ นี่พี่แม่มันมาแล้วเจ้าคิงคองเจ้าจะทำอะไรกับเจ้าช้างนี่แม่เขามาแล้วเนี่ย โอ้ยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว โอ้ยเรียบร้อย โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ บ๊ายบายดูนี่ทุกคนดูนี่โอ้ยหมุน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  ยอ โอเคบ๊ายบาย